สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับไก่โต้ง47เช่นเคยนะครับจังหวะนี้ก็เป็นโหมดจัดอันดับเกาะแก้วนะครับผม ก็ขึ้นมาชาร์จ2คนนะครับ เกมนี้ก็จะเหลือ เจ้าอาร์ต ก็คืออาซอนะครับอาซอกับ พี่แกงนะครับ อันนี้คือรหัสน้องสาวผมนะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือว่า อะไรในตัวผมก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าเขาคือน้องสาว คนที่3นะครับ คือผมก็จะมีน้องในเกมอะครับที่แบบ สนิทสนิทอยู่อะครับคือคนนี้ก็รู้จักกันมานานแล้วครับ ประมาณเกือบ2 ปีอะครับ ยังไงก็ ถ้าใครข้องใจผมก็ตอบคำถามนะตรงนี้เลยว่า เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะครับถึงไม่ใช่ชีวิตจริงหรือว่าสายเลือดนะครับ ก็ จะเป็นพี่น้องในเกมกันได้นะครับคือมีมิตรดีกว่ามีศัตรูครับชีวิตคนเราครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือผมเป็นคนให้รหัสน้องมันเอาไปเล่นนะครับส่วนผมก็เอารหัสมันมาเล่นนะครับ คือมันอยู่ในช่วงแบบเบื่อๆครับเซ็งๆก็ อยากให้น้องมันเล่นด้วยครับเรื่องมันได้แต่งตัวสวยๆมี skin ปืนดีๆใช้ แต่เห็นรู้สึกว่าก็ยังเหมือนเดิมนะครับต่อให้มี skin ปืนนะครับ ก็ยังเล่นเหมือนเดิมน้องสาวผม นะ นี่จังหวะนี้ก็ยิงไป คือเราจะรู้กันหมดเลยเห็นไหมครับต่างคนต่างไว้ใจคือเจ้าอาร์ตก็เล่นกับผมมานานแล้ว ดูเขาสอนปุ๊บเห็นไหมจบที่1นะครับ อันนี้เกมที่2นะครับ เกมที่2ก็จะเป็น โหมดเกาะสวรรค์เช่นเคยครับผมดูดาวนะครับช่วงต้นเกมเลยจังหวะนี้ สำหรับคนที่เห็นในคลิปนี้นะครับถ้าโดนศัตรูดักอย่างนี้นะครับดักมุมแบบนี้นะครับให้บอกคนในทีมเลยครับว่าอ้อมไป หลังเขานะครับเพราะว่ามุมหลังเขาจะยิงพวกเขาได้นะครับ การที่จะแก้ไขในการไม่โดนดักแบบนี้นะครับ ก็คือต้องรีบฟาร์มนะครับรีบฟาร์มและรีบไปสุสานหรือไปอะไรแล้วแต่ คนเล่นเลยครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ผมจับ Barrett มาเล่นนะครับผม ซึ่งปกติก็ไม่จับครับแต่ว่ารหัสน้องสาวมันสุ่ม skin ปืนนี้มาได้นะครับน่าจะเป็นเจาะเกราะ2นะครับ กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ลำพังผมก็ไม่ค่อยได้เล่น snipe อยู่แล้ว เนี่ยก็ดอกร้อยกว่านะครับ ก็ถือว่า ถ้าโดน ice wall ไปเรื่อยสัก70หรือเท่าไหร่วะเนี่ย74ครับถ้ายิงทะลุ ice wall ไปแล้ว74ก็โอเคนะครับแล้วมันเจาะเกราะด้วยนะครับ ก็ถือว่า ไม่ดีเลย เนี่ยครับน้องสาวผมก็เอารหัสผมมาเล่นนะครับเห็นไหมไก่โต้ง ถ้าสังเกตดีๆ ผมก็เอารหัสน้องมันมาเล่นนะครับไม่มีอะไรทำครับ อยากแลกรหัสกันเฉยๆครับ ผมเป็นคนอนุญาตเองครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่น Barrett ก็เลยบันทึกเก็บไว้นะครับ เล่นได้ดีด้วยนะถึงมันจะช้าๆเฉยๆเออๆนะครับแต่มันก็โอเคนะมันก็ทำ damage ให้ทีมดีนะ เพราะว่าผมส่วนมากผมอยู่กองหน้าอยู่แล้วไง ก็เลยแบบ ตามจริงอ่ะทนายไม่ควรมาอยู่แนวนี้เลย นะครับ แต่ถ้าเรา ผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมร้องเพลง ก็ขนาดอาซอยังชมอะครับ นะครับขนาดเจ้าอาร์ตยังชมว่าโอ้โหเล่นโหดป่ะอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่เชิงว่ามันจะชมผมหรอกมันจะด่าผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ ผมเป็นคนแบบ เกมนี้ก็ เป็นเกมเล่นสไนอย่างเดียวครับมันก็ไม่มีอะไรครับก็ได้ที่1ไป นะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าได้ที่1ตั้งหลายตานะ ฮะ คลิปมันยาวนะคลิปเนี้ย12 นาทีกว่า12 นาที11 วิ <coughs> นะครับ ก็เล่นดีไม่ดีได้ไป5 kill แล้วครับ ถ้าไม่รวมหอดูดาว2 kill ที่เป็นปืนกลก็เป็นชาปืนกลก็ นั่นแหละ3 kill ครับ เห็นไหมผมจะทำ damage ให้เพื่อนได้เลยนะเนี่ย ไม่ลาดก็ยิงได้เองอะครับมีอยู่2อย่าง เห็นไหมครับ ก็ทำไป82ไม่ได้เข้าชาร์จ ดูดิดูทีมผม work แค่ไหนเนี่ยเข้าซ้อนเข้ายิง เข้าชาร์จไง อีกคนหนึ่งครบCEO ไม่เห็นทำอะไรเลย วันๆเอาแต่วิ่งไปวิ่งมา แล้วก็บ่นแล้วก็ใจใจ ใจใจกับใจใจเขาอะนะครับใจใจกับใจใจเขา อยู่2คนอะไรนะ ไม่ใจใจก็ใจใจ เนี่ยครับจังหวะนี้ก็ขึ้นมาเจอคนอีกชาร์จยิง บังเขาให้โอ้กระสุนเลยกระสุนชาร์จยิงไม่นะ สเต็ปเออมาก แล้วก็ยิงทะลุไอ้วอลไปอีก นี่แน่จบเกมไป ตอนนี้เกมที่2นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงต้นเกมนะครับผม อยู่ในน่าจะเป็น สนามกีฬาหรือลานสเก็ตเอ้ยที่มันมีเป็นเหมือนสเก็ตบอร์ดนะครับนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นนิคมร้างนะครับ หัวจ่าอันดับนะครับด่านนิคมร้างนะครับ ก็ มากับ แกงแล้วก็อาซอ แล้วก็โนอานะครับ แล้วก็พี่แจงนะครับ พี่แจงก็คือ CEO ตำแหน่งประธานคนในแคนของผมนะครับ คือเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ผู้สนับสนุนตอนนี้ผมมีหลายคนแล้วนะ มีพี่บิลลี่เพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ แล้วก็ พี่ฟิล์มยังไม่สนับสนุนนะครับ แต่อีกหน่อยก็น่าจะสนับสนุนแหละ เพราะเห็นให้หามือปืนให้อยู่ เอาไว้ ยิงพวกคนปากแซบนะครับ ผมก็กำลังจะหานะ แต่ยังหาไม่เจอเลย พวกสายไฮไลท์ สายยิงหัว เวลาเล่นห้อง 1-1 อะไรเงี้ย เอาไว้กันเจอไอ้พวกคนปากแซบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงนะครับ พูดตรงๆคือว่าเกมนี้ไม่ได้เก่งอะไรเลย หลอยอย่างเดียวครับ หลอยแล้วก็มาเจอคู่ต่อสู้ที่แบบอ่อนแอนิดนึง คือคู่ต่อสู้ใหม่หรือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แบบว่าเก็บแรงหรือเขาแลดูไม่ค่อยมีตี้หรือว่าเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้มากกว่า อย่างก็ยิงใช้เกมนี้ก็จะใช้เป็น AC80 นะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับ ผมแนะนำเลยนะ แนะนำให้เล่นนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้เล่นตลอดนะครับ ให้เล่นตอนช่วงเก็บแรงก็ได้ คือคุณเคาะไปน่ะ มีจุกมีตายแน่นอน มีหลอยได้แน่นอนนะครับ เพราะมันยิงง่ายครับ มันดอกมันตรงครับ สำหรับผมว่ามันเป็น มันกำลังเชียร์แหละ GM อ่ะ มันเหมือนเป็นซองชาร์จอะครับ ในจังหวะนี้ก็มีคนอยู่บนบ้านนะครับ ผมก็จะเฟี้ยงระเบิด ปาขึ้นไปเช็คนะครับ แล้วก็แต่ตามจริงแล้วเขาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วผมก็ไปหลอยเขาอีกเนี่ย ปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ จังหวะนี้ นี่ ไอ้ขาวยิงไอ้ฟ้ายิงไอ้ขาวโอ้หลอยผู้หญิงเขาอีก มีซองชาร์จอยู่ข้างบนหัวครับ ไอ้ขาวก็ไปเคลียร์ครับจังหวะนี้ เห็นไหม คือ อาร์ตกับผมมันเป็นอะไรที่เข้ากันนะ คือมันเล่นกันมานานแล้วอะครับ มันรู้ใจหมดแล้วอะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ไอ้นี่ชาร์จ ไอ้นี่ซ้อน ไอ้นี่ซ้อน ไอ้นี่ชาร์จ คือเราสลับกันได้เลยอะ แต่ก็ทะเลาะกันมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ งอนกันทะเลาะกัน แต่ส่วนมากผมว่าจะเป็นฝ่ายรุนแรงกับมันมากกว่านะ เพราะเรื่องผมอาจจะถือตนมั้ง ว่าเป็นพี่อะไรเงี้ย แต่ตามจริงก็ไม่ควรนะครับ ไม่ควรคือว่าน้องไม่ควรไปแบบดุด่าอะไรเลย เพราะมันเป็นเกมนะครับ ผมก็ยอมรับบางทีผมก็หัวร้อนนะครับ อะไรเงี้ย แต่ก็มีคนห้ามผมอยู่แหละครับ นี่เดี๋ยวเราเกมนี้ก็ CEO ผมได้ใจไปเลยครับ ประธานในแคนนะครับ แต่เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ คอยสนับสนุนแคนเรานะครับ เดี๋ยวพี่บิลลี่เขาก็จะสนับสนุนพวกผมเหมือนกัน นี่แกดื้อนะครับ นี่ดู จังหวะนี้ ขนาดยิงคนที่ล้มไปแล้วอ่ะ ยังไม่ยิงเลยอ่ะ ใจดีขนาดไหน ใจดีหรือตาบอดไม่รู้ไม่เห็นแน่เลยจังหวะเนี้ย น่าจะไม่เห็นนะ แล้วผมก็บอกอ่ะ แล้วแม่งก็ตายก่อนอ่ะ ขนาดยิงคนล้มยังยิงช้าครับ แล้วเดี๋ยว CEO เขาออกไปชุบนะครับ เพราะเขาดื้อครับ เขาบอกไม่จะชุบไม่ได้ ผมบอกวงแรงละ ยังจะชุบอีก ก็ดื้อครับ ดื้อ ตามสไตล์เขา ครับ นี่ผม ก็ยอมรับว่าดวงผมดีนะ มีคนดีๆเข้ามา สนับมาอยู่ในแคน เยอะนะครับ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่แจง พี่ฟิล์ม หรือว่าพี่บิลลี่อะไรเงี้ย คือพวกนี้เขาดีหมดเลยครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ ถึงจะอายุห่างๆ ไม่ไล่เลี่ยกัน หรือว่าห่างกันนิดนึง แต่คือเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักครับ เขาพูดจาดีเขาอะไรเงี้ย คือนิสัยใจคอดีอะครับ ครับผมว่าพวกพี่เขาดีมาก ต่อให้ไม่มาสนับสนุน แต่แค่แบบว่ามาอยู่ด้วยกันมาเล่นด้วยกันนี่แบบผมก็ สบายใจแล้วคือมัน สังคม Free Fire มัน เราสร้างกลุ่มของเราให้มันดีขึ้นมันก็โอเคนะ ผมก็ ไม่รู้ว่า ผมเคย ชีวิตผมผ่านมาอะไรก็ถือว่าดีนะ ตั้งแต่เริ่มต้นอะไรเงี้ย ก็มีคน คนหนึ่งคอยสนับสนุนผมซื้อเสื้อผ้าให้ผม ให้ผมใช้ skin ปืนดีๆอะไรเงี้ย คือ มีอยู่คนคนหนึ่งเคยสนับสนุนผมอยู่ คนนั้นก็ ดูแลผมดีนะ ผมยอมรับว่าผม ทำตัวไม่ดีจริงๆนะ ผมก็อยากขอบคุณเขาแล้วก็ขอโทษเขาในสิ่งที่ผมทำไปนะครับ ดีนะ ไอ้เหี้ยดึงดราม่าเช เฮ้ยวันนี้ซ้อน น้องเห็นไหมน้องชาร์จผมซ้อนน้องวิ่งนำหน้าผมตามตูด เหลือก็อยู่2คนแล้วครับจังหวะนี้ไม่เหลือใครละ <coughs> อย่าหมดครับ ก็ จับ AW ต้นเกม เอ้ยปลายเกมด้วย ผมมายิงปืนสไนไม่เป็นหรอก ไม่รู้ผมบอกทุกๆคลิปเลยนะว่าผมยิงไม่เป็น ที่ยิงไม่เป็นเพราะว่าสเต็ปมันยังเอ๋ออยู่ครับ มันยังช้า เอาแค่พอจับเป็นพอแล้วผมเนี่ย เห็นนะทำ damage จบ